สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลนำไม้มาจัดโปรให้กับท่านผู้ชมค่ะ โปรที่โศภิตาจะนำมาจัดแบ่งปันวันนี้ ก็จะมีอัญมณีสามสีนะคะท่านผู้ชม อัญมณีสามสีจากปกติราคาห้าร้อยห้าสิบบาท รวมทั้งมหาเศรษฐีค่ะสำหรับมหาเศรษฐีไม้สีเหลืองเม็ดสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับมหาเศรษฐีราคากระถางละสี่ร้อยห้าสิบวันนี้เรามาจัดโปรกันค่ะมหาเศรษฐีคู่กับอัญมณีสามสีนะคะ คู่นี้ปกติราคา หนึ่งพัน บาท เราไม่ขายนะคะ วันนี้โศภิตามาแบ่งปันในราคาแพ็คคู่ค่ะ ราคา แปดร้อย บาท ส่งฟรีนะคะท่านผู้ชม เก็บปลายทางบวกค่าส่งหนึ่งร้อยนะคะสำหรับโปรวันนี้มีจำนวนจำกัดราคาแปดร้อยบาทนะคะท่านไหนสนใจสามารถทักมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก แปด ค่ะ